มีหน้าที่หาวัตถุดิบมาป้อนใส่ระบบแค่นั้นเอง หาคนมาฟังรายละเอียด หาคนแบบไหนครับ หาคนอยากมีรายหาคนอยากมีเงินกระเป๋าใบที่สอง หาคนตกงานแล้วอยากได้เข้ามาฟังรายละเอียด โอเคไหมถ้าเขาเข้ามาฟังจริง ๆ โอกาสที่เขาจะเข้าใจก็มีมากขึ้น โอกาสที่เขาจะตัดสินใจทำธุรกิจร่วมกับคุณด้วยก็มีมากขึ้นทำไมครับทำไมเขาถึงตัดสินใจร่วมธุรกิจกับคุณ เพราะเราทำงานกันเป็นระบบ ไม่ได้พึ่งพารายบุคคลเสมอไปอ่ะพวกเราว่าจริงหรือไม่จริงครับ พวกเราว่าเรื่องนี้สำคัญหรือไม่สำคัญ ถูกไหมดังนั้นนะช่วงเวลาเที่ยงใครก็ตามแต่ที่เชิญคนใหม่เข้ามาฟังได้ โอกาสที่จะสำเร็จก็มีมากขึ้น เวลาเที่ยงคุณส่งลิงก์ไปหาคนสนใจ โอกาสที่คุณจะสำเร็จก็มีมากขึ้น ดังนั้นจงใช้เวลาเที่ยงที่ผมบรรยาย ก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณให้มากสุดเท่าที่จะมากได้ นี่คือเราช่วยกันทำงานอ่ะพวกเราจริงหรือไม่จริงครับ